ไหนอะไร
นี่เขาสิหัว
โอ้อันนี้คืออะไรคะเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิ
บอก
สัญลักษณ์อะไรคะ
สีม่วง
ไหนเขาใส่ยังไงใส่หัวยังไงเอ่ย
โคตรตัดตอน
ตัดก่อนแล้วเขาจะใส่ใส่หัวยังไงคะ ใส่ตรงไหน
ใส่ตรงหัวตัวเองไง
อ๋อในในหนังเรื่องอะไรเนี่ย
สคริปต์ไม่เฉย
Squid Game
ไม่ใช่สคริปต์
Squid
สคริปต์ไม่เฉยสคริปต์เต็มแหละ
อ๋อ
สคริปต์เต็ม
อืม
เอสเอสเอส โอ้โหเสีย เมว่าถูกพอดีพอดีเลยพอดีเลย
ไหนวัดยังไงวัดยังไงถึงรู้ว่าพอดี
หัวมันใหญ่แบบนี้นี่
อ๋อพอดีหน้าเราเลย
อืม ลูกนี้เขาวาดลำบ้านแล้วไม่เหมือนไม่เลยว่าบิ่มว่าคุมแทน
อ๋อเวทเป็นผู้คุม
อืม
ไหนผู้คุมสัญลักษณ์ผู้คุมเป็นแบบไหน
สี่เหลี่ยมนี่สี่เหลี่ยม
สีเหลี่ยมสีเหลือง อ้าวแล้วสัญลักษณ์น้องบาสเป็นสัญลักษณ์อะไรคะนี่
สี่เหลี่ยมไว้เลย
ไหนไหนสัญสัญลักษณ์อ่า อันนี้สัญลักษณ์อะไรคะสัญลักษณ์เก็บศพเป็นยังไงอันนี้ใช่สัญลักษณ์เก็บศพไหม
ไม่ใช่รัดหัวหน้า
อ๋อน้องเบสเป็นสัญลักษณ์บาสเป็นสัญลักษณ์หัวหน้าสีดำเหรอสีดำกับสีแดง
S E S S S แล้วกับสีชมพู
อ๋อสีชมพูด้วย
ใช่เนี่ยอย่างสีแดงสีชมพู
อืมสีเหลืองนี่เป็นผู้คุม
สีดำ
สีดำเป็นผู้คุมสีเหลืองเป็น
Forest
สีเหลืองคืออะไรคะ
จะบอกฉันนะสอนจ้ะ
ผู้ติดตาม
อืม เด็กว่าเราจะทำให้
อ๋อใส่แบบนั้นนี่เอง
ส่วนเรียนจะได้ไม่อย่างนี้จะสอนบาสให้